1 สิทธิ์
ตามไม่
ใช่
ตามเวลา
เวลาเหลือไหมเดี๋ยวเราหยอดใหม่ก่อนเหมือนพอเวลาเรากดปล่อยแล้วเวลามันจะตัดไปใช่
สองหนึ่งไป ถูนี่ไง
ได้ไหมครับคุณแม่ แล้วต้องเก็บ
ตอนลูกสองตัว
พาลายมันได้คูปอง
ได้เหรอ
เดี๋ยวเผื่อคนได้ส่วนลด
แต่มันได้อีกรอบ
50% ก็จะเหลือ245นะ
ได้อีกรอบหนึ่งได้อีกรอบมันติดแต่มันไม่ได้อ่ะ
ต้องลุ้นให้ได้245นะถ้างั้นถึงจะคุ้ม เพราะว่าฟรีพัสผมไม่รู้ว่ามันไปลูกไหนแล้วเขาเปลี่ยนลูก ในนั้นมันจะมีที่เป็นตั๋วฟรี2ลูก ในเนี้ย
อ้าว
อุ้ยไปบอกจำนวนซะละ
มันไม่ได้อ่ะ
ได้ไหมครับอันนี้กดเพิ่มเพื่อนรับคูปองครับแล้วก็อันนี้คูปองมันจะอยู่ในไมค์คูปองเวลาขึ้นไปใช้ที่หน้าร้านก็แจ้งเขาได้เลยเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีเปิดให้
อ้าว
ช่องสีฟ้า
แล้วเธอ 19 วิแล้ว
แคปหน้าจอไว้นิดนึงก็ได้ครับคุณแม่
อ้าวเข้าไปอย่างนี้แล้วอ่ะ
โอเคขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าคูปองเด้งไหม
ลองดู
เวลาเราเข้ามาเอาพวกคูปองอะไรพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรืออะไรพวกนี้ครับให้เข้าบัญชีทางการครับก็คือกลับมาที่หน้าหลักเข้ามาที่บัญชีทางการ มันจะเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมดนี้
มันหมดเวลาแล้ว
มันจะเป็น